สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเพจแอนนี่สายฝอเพจแบ่งปันสุขภาพและความงามค่ะ วันนี้แม่บ้านก็อยาก จะมีวิธีการดูแลสุขภาพในผู้หญิงที่เริ่มเข้าสู่วัยทองนะคะ ใครที่กำลัง จะแตะ 40 up หรือว่าคนที่ผ่านห้วงของ 40 up ไปแล้วก็จะไปแตะในจะกำลังจะผ่านหลักสี่ <laughs> มาทางนี้ค่ะ มาทางนี้ค่ะ นี่วันนี้จะมาแบ่งปันในเรื่องของการดูแลสุขภาพก่อนวัยทอง และหลังวัยทอง และอยู่ในช่วงของวัยทอง ก็แม่บ้านเป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในช่วงของ หญิงสูงวัยหญิงวัยทองนี่ <laughs> วันนี้จะมาแบ่งปันสุขภาพกัน แบ่งปันความเขาเรียกอะไรอะ ความรู้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆที่เราใช้กับตัวเอง ที่เราใช้กับตัวเอง แบบว่าเป็นเขาเรียกอะไรอะแบบฉบับของตัวเองแบบพื้นๆแบบบ้านๆแบบเขาเรียก มันเขาเรียกว่าอะไรอะพื้นบ้านดีกว่า พื้นบ้านพื้นบ้านนะวันนี้แม่บ้านมี ผลิตภัณฑ์ หนึ่งผลิตภัณฑ์ที่จะมาแบ่งปันทุกๆคนนะคะ ในหญิงที่กำลังจะเข้าสู่วัยทองที่กำลังจะหมดประจำเดือน หรือหมดประจำเดือนแล้ว จะดูแลตัวเองอย่างไรนะคะ คือแม่บ้านอะผ่านจุด เขาเรียกยังไม่ผ่านนะ ยังอยู่ในช่วงของวัยทองอยู่นะคะ แต่ก็ยังไม่ได้เขาเรียกอะไรยังไม่หมด ฮอร์โมนวัยทองใช่ไหมคะบางคนหมดฮอร์โมนวัยทองแล้วก็ ทำไมคะกินยังรับกินยาอยู่เนาะกินยาเขาเรียกอะไร ยาบำรุงฮอร์โมนเหรอใช่ไหมไม่รู้สิเพราะว่าเราไม่เคยไปปรึกษาหมอไม่เคยไปหาหมอเนาะแม่บ้านจะมีวิธีอย่างหนึ่งมีเกร็ดความรู้ เพราะว่าเราอะอยู่ใกล้กับคนที่เขาเป็น คนที่เขาเรียกคนบ้านคนชาวบ้านอะเหมือนคนชาวบ้านคือแบบแม่เราอะเป็นคนที่ชอบแบบว่าอยู่กับพวกสมุนไพร ตาก็เป็นหมอยานะคะ คุณตาเป็นหมอยา แล้วแม่เราอ่ะก็เป็นคน ที่ชอบในเรื่องของสมุนไพร เป็น ยาพวกยาที่เป็นยาธรรมชาติเนี้ย แกก็จะชอบแบบเอารากไม้เอาอันนู้นอันนี้มาแล้วก็เอามาผสมอะไรอย่างเงี้ยทำให้กินทำเป็นลูกสมัยก่อนแม่ทำยาเป็นลูกกลอนนะแล้วก็เอาให้กินเขาเรียกอะไรยาบำรุงเลือดก่อนที่เราจะมีประจำเดือนเนี้ยแล้วก็เราจะกินเป็นยาลูกกลอนเขาจะผสมตัวยาแล้วก็ผสมน้ำผึ้งแล้วก็ปั่นเขาเรียกอะไรอะ ทำให้เป็นเหมือนลูกกลอนอะ <laughs> กินยาบำรุงเลือดก่อนที่จะมีประจำเดือนนะคะ อันนี้ก็คือวันนี้แม่บ้านจะมาแชร์ สาวๆและคุณแม่บ้านว่า ก่อนจะหมดประจำเดือนทำตัวยังไง หรือยังไม่หมดประจำเดือนควรทำตัวยังไงบ้าง หนึ่งสิ่งคือเราต้องกินอาหารให้ครบ5หมู่ กินอาหารให้หลากหลาย นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำให้เหมาะสมกับปริมาณที่ร่างกายของเรา เพียงพอนะคะ ดื่มน้ำให้เพียงพอต่อร่างกายของเราต้องการ เสร็จแล้วก็ออกกำลังกาย เอา อะไรคะกิจวัตรออกกำลังกายเข้าไปอยู่ในกิจวัตรของเราด้วย เพราะว่า ร่างกายของเราพออายุมากขึ้นปุ๊บก็จะเสื่อมลง เสื่อมโทรมเนาะกระดูกก็เขาเรียกอะไรอะกระดูกก็ไม่ได้แข็งไม่มีมวลกระดูกที่แข็งแรงแล้วเนาะมีสิ่งเดียวที่เราจะทำได้ก็คือกินเสริมเข้าไปเนาะเสริมสมุนไพรบางคนก็อาจจะไปเสริมในเรื่องของกินวิตามินกินยาหมออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราอาจจะเน้นไปในทางเสริมสมุนไพรมากกว่า เพราะว่าคนใกล้ตัวเราแม่น่ะเป็นคนที่ชอบขนขวายชอบ เขาเรียกอะไรแม่ชอบในหมกมุ่นในเรื่องของสมุนไพรแม่ก็จะสรรหาอันนู้นอันนี้มาให้เรากินก็จะมีอยู่สูตรหนึ่งที่แม่บ้าน กินเป็นประจำสม่ำเสมอเลยก่อนที่จะ อันนี้สูตรนี้ก็คือกินมาตั้งประมาณกี่ปีแล้วนะรู้จักสูตรนี้จำไม่ได้แล้วแต่ว่า คือแบบมันได้ผลนะมันได้ผลแล้วมันก็อยู่ในต้นตำรับของ บ้านเราเมืองเราเนาะแล้วก็เป็นของที่เป็นสมุนไพรที่หาง่ายใกล้ตัวอยู่ในบ้านของเราก็คืออันนี้นี่เองทุกคน ลูกยอ ใครรู้จักลูกยอบ้างคะ บ้านใครมีต้นยอแล้วใครมีลูกยอคือยอมีประโยชน์ เกือบจะทุกทั้งต้นและใบและดอกอะไรของเขามีประโยชน์หมดเลยนี่ก็คือเป็นลูกยอที่เรานำมาหมักด้วยวิธีธรรมชาติ สกัดด้วยวิธีธรรมชาติแล้วก็ เอามาเป็นยาบำรุงเลือด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรียกว่ายาเหรอเรียกว่ายาได้ไหมอ่ะก็ วิธีสกัดนะคะใครอยากรู้เดี๋ยวจะวันนี้ก็จะบอกวิธีสกัดด้วยเนาะคือหนึ่งองค์รวมอ่ะคนที่เป็นวัยทองหญิงวัยทองยิ่งต้องดูแลตัวเองนะเพราะว่าเราหมดฮอร์โมนเราหมดแล้วใช่ไหม ฮอร์โมนเราหมดฮอร์โมนเราไม่มีแล้วอ่ะเราก็ต้องกินทดแทนเข้าไปเนาะอันไหนตัวไหนขาดแล้วกินทดแทนเข้าไปเรายังห่วงเรื่องความสวยความงามอยู่เนาะเราไม่อยากเป็นภาระของลูกหลานใช่ไหม <laughs> เราไม่อยากเป็นภาระของคนในครอบครัวแล้วก็ไม่อยากเป็นภาระของลูกหลานเราก็จะ สรรหาสิ่งนู้นนี้มาเงี้ย มาชะลอตัวเองมาชะลอวัยนี่ก็คือวิธีการกระบวนการหมักก็คือง่ายมากเลยนะทุกคนได้ยอมาลูกยอที่งอมหรือห่ามนะคะยังห่ามอยู่หรืองอมแล้วก็เก็บมาล้างให้สะอาดผึ่งให้แห้งหรือเช็ดให้แห้งแล้วก็นำไปใส่โหลที่เราจะดองที่เราจะหมักเนี่ยก็คือเราไปเอาโหลไปพาสเจอไรส์ก่อน พาสเจอไรส์ผ่านความร้อนพาสเจอไรส์ให้เขาแบบผ่านอุณหภูมิความร้อนก่อนนะคะแล้วก็ พอแห้งแล้วก็เอาลูกยอที่หมาดที่แห้งแล้วอ่ะใส่ลงไปในโหล เราจะหั่นครึ่งก็ได้นะคะหั่นครึ่งลูกยอใส่ลงไปในโหลเสร็จแล้วก็กระบวนการ กรรมวิธีในการหมักก็คือบางคนก็จะกระตุ้น ให้เขาไอ้นี้ด้วยการใส่กระตุ้นการหมักด้วยการใส่น้ำตาลทรายแดง หรือไม่ต้องใส่ก็ได้แต่ใครที่แบบว่าอยากกินให้มันมีแบบรสชาติหน่อยนึงก็ใส่น้ำตาลทรายแดงผ่าครึ่งของ ลูกยอนะคะแล้วใส่ลงไปในโหลเสร็จแล้วใช้น้ำตาลทรายอะโรยเข้าไปแล้วไม่ต้องคลุกเขานะคะแค่เราโรยลงไปให้ทั่วอย่างเงี้ยแล้วปิดฝาทิ้งไว้เก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัยนะคะแล้วก็ ยังไงอะ เสร็จแล้วรอให้เขากันจากสีที่เขาเขียวหมาดๆนะคะแล้วเขาจะเป็นสีนี้เขาจะค่อยๆกัน นี่นะคะเห็นน้ำไหมคะอันนี้แม่บ้านจะกินแบบว่า ก่อนที่ใกล้ประจำเดือนจะมา เราก็จะกินก่อนสักกระตุ้นเขาเรียกอะไรคะบำรุงเลือดก่อนที่ประจำเดือนเราจะมาเราก็กินสัก 2-3 วัน สักวันละเป๊ก <laughs> วันละเป๊ก2 เป๊กเนี่ยฮะวันละแก้วเป๊กก็ได้อะสักก่อนที่ประจำเดือนเราจะมา1 อาทิตย์อย่างเงี้ยเราก็อาจจะกินวันเว้นวันกินสัก3 วันก็ได้นะเพื่อเป็นการเร่งกระตุ้นให้เลือดนะ ให้เลือดของเรานะมีการตื่นตัวให้เขามีออกซิเจนเพราะว่าพวกนี้เขาเป็นน้ำหมักแบบเข้มข้นเลยเพราะเราไม่ได้ผสมอะไรนะเป็นตัวยาแบบเข้มข้นเลย คุณสมบัติของยอก็คือบำรุงเลือดบำรุงโลหิต บำรุงร่างกายโอ้คุณสมบัติเยอะแยะมากมายเลยนะคะลูกยอกินตำกินก็อร่อยเอามาดองกินอย่างนี้ก็บำรุงเลือด คุณสมบัติของเขาคือดูแลเลือดเลยอัน number one นะคะเสร็จแล้วพูดถึงไหนต่อนี่คือสกัดปล่อยให้เขา ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาเลยนะเดี๋ยวเขาจะค่อยๆสกัดเองเนี่ยเปลี่ยนจากสีที่เขียวห่ามๆจนเขากลายเป็นสีอย่างเงี้ยแล้วเขาจะค่อยๆสกัดน้ำ เขาจะค่อยๆสกัดน้ำออกมาเราก็คือมีหน้าที่ไปดื่มเอามารับประทานก่อนที่เราจะเป็นประจำเดือนนะคะสักอย่างที่บอกไปอย่างที่ผ่านมาเสร็จแล้ว เราควรที่จะ ดูยังไงว่าเขาหมดเดี๋ยวเขาก็จะสกัดไปเรื่อยๆสกัดไปเรื่อยๆจนที่เขาแบบไม่สกัดแล้วอ่ะเขาจะไม่สกัดแล้วแล้วเขาจะเริ่ม ลูกยออ่ะเขาก็เริ่มจะแบบเละอ่ะเละ จะเละแล้วก็จะเขาเรียกอะไรยุ่ยยุ่ยแล้วนั้นเราก็เริ่มแบบ เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนถ่ายเพราะว่าลูกยอมันหาได้ง่ายนะคะบ้านเราอ่ะคือหาได้ง่ายเลยภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรโนนิหรือเปล่า โนนิหรือเปล่าฮะแล้ว ขอบอกเลยนะว่าที่ต่างประเทศเนี่ยเขาเอาไปจดลิขสิทธิ์เขาไปทำยาอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแพงมากเลยนะเนี่ยน้ำโนนิน้ำโนนินะคะ บ้านเราอ่ะเป็นบ้านเมืองไทยเนี่ยที่มีสมุนไพรเยอะแยะมากมายเลยเพียงแต่ว่าเราไปหยิบไปจับเข้ามานำเอาประโยชน์ของเราอ่ะ ให้ได้ให้สูงที่สุดรู้ไหมว่าเขาเอาไปสกัดทำเป็น product อ่ะแล้วแบบมีราคามากเลยอ่ะแล้วเราไม่ต้องไปซื้อกินนะเราไม่ต้องไปซื้อกินเลย ไปเอามาปลูกแล้วใครมีอยู่แล้วนะเอามาทำแบบนี้นะแล้วเสร็จแล้ว กินตั้งแต่เริ่มที่เรายังไม่หมดประจำเดือน เรายังไม่หมดประจำเดือนเราก็ไม่ต้องรอให้มันหมดประจำเดือนก่อนแล้วก็ เริ่มกินได้แล้วกระตุ้นเพราะว่าเราไม่ต้องการให้ประจำเดือนเราหมดไวยิ่งเรากินบำรุงเลือดอะไรมากเท่าไหร่ปุ๊บเลือดเราก็จะหมดประจำเดือนช้าลงอ่ะนึกออกไหมคะเพราะการหมดประจำเดือนไวก็คืออะไรผิวเราจะเหี่ยวแห้งเนาะแล้วก็เราจะต้องไปกินฮอร์โมนที่เป็นสงเคราะห์จากหมอใช่ไหม แทนที่เราจะไปกินอย่างนั้นเราก็มากินแบบอะไรที่มันเป็นแบบธรรมชาติอย่างนี้ดีกว่าดูแลตัวเองด้วยแบบง่ายๆแบบธรรมชาติอย่างเงี้ยนะอุ้ยทุกคนเมามันมากเลยบ้านใครมีนะอย่าทิ้งนะ ถ้าเป็นลูกดิบก็คือต้ม ไม่ใช่ <laughs> เป็นลูกดิบก็คือเอามาอะไร ตำกินนะอร่อยมากเลยใบก็ใช้ได้ เอาไปทำห่อหมกลูกก็เอามาทำเป็นยาอย่างนี้เนี่ยเป็นยาแบบบำรุงเลือด ผู้หญิงกินได้ผู้ชายกินดีนะจะบอกให้บำรุงร่างกายบำรุงโลหิตทุกคนมีโลหิตถูกไหมไม่ใช่จะมีแต่ผู้หญิงอย่างเดียวนะผู้ชายก็มีโลหิตกินได้ทั้งหญิงและชายนี่กระตุ้น โลหิตกระตุ้นเม็ดเลือดเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงทำให้เลือดเรามีอะไรฟอสฟอรัสเขาเรียกอะไรวะ ออกซิเจน บำรุงได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย นี่นะคะแนะนำเลยคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้ววันหน้าเกร็ดเล็กๆน้อยๆ คลิปหน้าแม่บ้านก็จะนำเกร็ดเล็กๆน้อยๆสาระดีๆเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่แม่บ้านอยากจะเอานำมาแบ่งปันนะคะก็อยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้สาวๆนะคะลุกขึ้นมาหันมาดูแลตัวเองเพราะว่าเราอย่ารอปลายทางเราเอาต้นทางดีกว่าต้นทางที่ ง่ายอะถูกแล้วดีมีเยอะแยะไปมีถมเทไปเพียงแต่ว่าเราต้องมองให้ออกเราต้องหยิบเอามาใช้ให้เป็นนะคะคลิปนี้ก็ฝากไว้ก่อนนะคะทุกคนถ้าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดติดตามถ้าเห็นว่ามี เกร็ดความรู้ดีๆก็กดแชร์โอเคนะคะใครมีคำถามอะไรอยากถามแม่บ้านอยากปรึกษาเรื่องของการดูแลสุขภาพตัวเองในหญิงวัยทองในคนที่แบบ ทำยังไงให้ตัวเองแบบดูสดชื่นกระปี้กระเป๋าหรือว่าวิธีออกกำลังกายวิธีการดูแลตัวเองพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นะคะ แม่บ้านตอบให้ทุกคำถามเลยนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะสุขภาพดีมีชัยชนะนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะดูแลก่อนป่วยนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ